ในธรรมวินัยนี่ที่พระอาจารย์บอกว่าให้เห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อยนะ ถ้าเฮาปล่อยมันก็ยิ่งใหญ่ไปเรื่อย เห็นบ่ อย่างเช่นว่าห้ามพระขุดดินจั่งซี้นะ แต่ว่าถ้าเฮาปล่อยบาด จากเป็นขุดดินเฮ็ดการเฮ็ดงานโศกหญ้าธรรมดาในสิ่งจำเป็น พุ้นเด้บาด ซาวไฮ่ซาวนาไปได้บาด พระก็ได้ ขุดเบิดลานนี่ปลูกบักนัดก็น่า ว่าความคิดมันเกิดนะ โอ้ กินแต่ผาลำคือเป็นตาแซ่บ ปลูกก็น่า ปลูกทุเรียนก็น่านะ ก็เริ่มจากเล็กน้อยแม่นบ่ล่ะ มันสิไหลไปอะนะ เฮาคือกัน ทุกอย่างเลยนะ วัตถุอนามาสคือหยังที่พระพุทธเจ้าห้าม สัตว์ตัวเมีย แม่นทั้งหมดเลย เด็กน้อย ผู้หญิงแม้แต่หมูหมากาไก่นี่เป็นตัวแม่ก็บ่ให้เลี้ยง บ่ให้มี บ่ให้ไปแตะ ในอาบัติก็ยังเว้ากับพระอยู่ว่า วัตถุอนามาสนั่นนะ อาวุธต่างๆ แก้วแหวนเงินทองเพชรพลอย เฮาไปจับนี่เป็นอนามาสนะ มีควรนั่นนะ ก็ต้องมาแสดงมาสละออก อันมีบ่ให้มีเลยล่ะ เพื่อเหลือเพื่อขาด เป็นสิ่งเล็กน้อยบาด เฮาผัดเอามาถือเอามาครอง เมื่อมีทรัพย์บาด ใจมันก็เตลิด กิเลสมันจะฟู แต่บ่มีเงินบ่มีความคิดเด้เนาะ แม่นโยมก็ได้ พระก็อันเดียวกันนั่นละ จั่งว่าพระนี่ให้จน คันจนแล้วก็สิบ่คิดก็สิภาวนานะ แต่ถ้าพระรวยบาด มีความคิดเด้บาด ใส่ดอกออกเบี้ยไปได้บาด เพราะเชื้อเก่ามันมีไง พระศาสดาก็เลยป้องกันไว้นั่นนะ ป้องกันไว้ ตอนนี้กันปานใดก็บ่อยู่ เพราะว่าบ่เห็นโทษแม้เพียงเล็กน้อย มันเลยลุกลามไปใหญ่ คือไม่เห็นโทษในหัวไม้ขีดไฟที่เล็กๆน่ะ ปล่อยทิ้งไว้ มันก็ไหม้ มันก็ลุกลาม เฮาเห็นแต่ไฟลาม เป็นคราวเป็นคราวขึ้น มาจากไส มาจากสิ่งเล็กน้อยเด้ โอปะนะยิโก น้อมเข้ามาใส่ตน ความผิดที่ยิ่งใหญ่ก็มาจากสิ่งเล็กน้อย โทสะที่อาฆาตจองเวรถึงขนาด ถึงขั้นที่ฆ่ากันนั้น มาจากปฏิฆะเด้ ขุ่นเคืองจากความบ่พอใจนะ เอ้ย คือบ่ถืกตาแท้ว่าเพิ่นนี่ นั่นน่ะ เริ่มเลยนั่นน่ะ ก็บ่ดับมันนะ ก็ปล่อยไป ปฏิฆะขุ่นเคือง นำไปสู่ความไม่พอใจ เรียกว่าโกรธะ สะสมเข้า บ่ถืกตา บ่อยเข้า บ่อยเข้า กลายเป็นความโกรธบาด เมื่อโกรธแล้ว โอ้ เริ่มใหญ่เด้บาด เริ่มสิเอาบ่อยู่แล้วบาด คันเป็นไฟก็กองใหญ่หลายเติบแล้ว เริ่มสิคุมบ่อยู่ ดับบ่อยู่ มันก็นัดกันกับลมเด้บาด ไฟขึ้นหั้น ลมสิไปพัดให้เลย เห็นบ่ เฮาไปจุดกันแท้นะยา ลมบ่มี จุดไฟขึ้นจักมาแต่ไส นี่คือความโกรธ เมื่อโกรธแก่ตัวก็จะพัฒนาไปเป็นอาฆาต เริ่มได้บาด อาฆาตได้บาด เมื่ออาฆาตแล้วก็ ส่งต่อไปหาจองเวร จองเวร โอ้ นักเลงบ้านนั้นบ้านนี้บ่ถืกตาพ่อมึงเด้อสิเมียนมัน คือจองเวรน่ะนะนี่จองเวร อันนี้มันมาไกลแล้วว่า เอาบ่อยู่แล้ว เมื่อจองเวรก็เข่นฆ่า ถ้าเราย้อนไปดู เริ่มจากปฏิฆะขุ่นเคือง พระศาสดาให้เบิ่งใจ ถ้าฮ้อนๆ ถ้าใจร้อนๆ เริ่มจากปฏิฆะขุ่นเคืองให้รีบดับ เพราะตอนนี้ดับง่าย สติเข้าไปกำกับเลย นะ ว่ากิเลสเกิดขึ้นแล้ว ไฟเกิดขึ้นในใจแล้ว ดับ ตั้งแต่ไม่พอใจ ที่ว่าดับความพอใจแล้วก็บ่พอใจเสียได้นะ การปฏิบัติธรรม มีความเพียร มีสติ มีสัมปชัญญะ ละความพอใจและไม่พอใจออกเสียได้ ให้มีสติเข้าไปเบิ่งใจเฮา ฮ้อนๆ เนี่ย ละปุ๊บโลด ถ้าเป็นความพอใจบาด ที่อุปมาว่า สมมุติว่าเทียนนี่เป็นทองคำ นี่ เทียนนี่เป็นแท่งทองเหลื่อมภาพอยู่นี่ เบิ่งใจเจ้าของ อย่าสิไปอยากได้ แต่ตอนนี้เฮาปล่อยใจไป อู้ อยากได้เด้ สิลอยตอนใดเนาะน่ะ มันบ่ทันแล้ว เป็นโลภล่ะ เป็นเปรตล่ะ ตัวเป็นมนุษย์ แต่ใจเป็นเปรตแล้ว แต่มันยังไม่สมบูรณ์แบบแค่นั้นเอง แต่มันไปแล้ว 50 แล้ว เหมือนเอาตัวไปตั้งไว้ เปตวิสัยแล้ว ตัวเป็นคนแต่ใจเป็นเปรต แต่ถ้าเรามีสติสกัดกั้น สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าสวน ไม่ใช่ของเรา เป็นของคนอื่น สำรวม ไม่ยินดี ไม่ใช่ทรัพย์เรา มันตัดเปรตเลยบ่า ตัดกระบวนการของโลภะ ในความรู้สึกอาจจะรู้สึกว่าบ่ได้หยังนำหมู่ อาจจะเสียดาย ต้องชนะนะ ต้องเด็ดเดี่ยวนะ ก็ไม่ใช่ของเรานะ จะอยากได้ทำไม มันต้องตัด ต้องเป็นคนบ่โลภ บ่โกรธ บ่หลง บ่อยากได้ของผู้อื่น บ่เป็นของตน ถ้าเราปล่อยใจมันก็จะเป็นอทินนา นี่คือขบวนการของกิเลสทำงาน ตรงกันข้าม ขบวนการของธรรมะก็มีนี่ มีความเพียร มีสติ อดทนนะ ฝืนใจนะ ละความพอใจ ก็คือละการที่จะไปเป็นเปรต ความโลภออกเสียได้ ละความไม่พอใจก็คือโทสะที่จะไปเข่นฆ่าออกเสียได้ นรกนั่นเอง ก็เป็นปกติภาวะ คือเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐเลิศล้ำ นี่คือภาวนา นี่คือเจริญ นี่คือมีใจสูง ดูใจตัวเองในทุกสิ่งทุกอย่าง ให้พอเพียงแล้วก็เพียงพอ ไม่ใช่ว่าพอไม่เป็น หาเท่าไหร่มันก็ไม่เพียงหรอก ถ้าเพียงพออยู่แค่นี้ ก็จะพออยู่พอกินเป็นสันตุฏฐิปรมังสุขัง พอใจตามมี ยินดีตามได้ แต่ให้ใช้ความเพียรสั่งสม บุญบารมี ทรัพย์ให้เกิดขึ้นในทางที่ถูกที่ต้อง เรียกว่าวิริยะบารมี ไม่ใช่ว่าไม่พัฒนาสิ่งใด ไม่ใช่ความอยาก แต่เป็น ธรรมฉันทะ เป็นความปรารถนา ที่จะสำเร็จในทางโลก และสำเร็จในทางธรรม มีความภาคเพียร มีสติ มีสัมปชัญญะ ละความพอใจและไม่พอใจออกเสียได้ อันนี้คือ คำสอนที่องค์พระศาสดาตรัสไว้ชัดเจนแล้วก็ฟังง่ายมาก แต่เราไม่ฟัง ทำสั้นๆเอาไปกระทำสิ มีสติ มีสัมปชัญญะ ละความพอใจและไม่พอใจในโลกนี้ออกเสียได้ คือโลกทางตาที่มองเห็นรูปสวยๆ สิ่งที่ไม่สวยก็เช่นเดียวกัน โลกทางหูที่ได้ยินเสียงเขาชมมาเนี่ยไม่ต้องพอใจเขาด่ามาก็ไม่ต้องเสียใจ สัมผัส ลิ้มรสต่างๆ คือโลกทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเรียกว่าอายตนะทั้งหก สักแต่ว่าเห็นไม่ใช่คำพูดเล่นๆนะ ทำได้สบายจริง เอาลองเสียโอกาสสิ ลองเสียโอกาสที่จะโลภนี่มันไม่มีโทษหรอก แต่ตอนนี้เรามีโอกาสเราโลภนะเราโกรธเราหลงเนี่ย สละจาคะ ดูใจตนเอง ทุกท่านทำได้ ทุกท่านมีบุญบารมีส่งมา ทุกท่านเป็นลูกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือพ่อผู้ยิ่งใหญ่เรามีแม่คือพระธรรม เรามีพระสงฆ์องค์อรหันต์ทั้งหลาย เป็นสักขีพยานว่า ปฏิบัติได้ ทำตามคำสอนของพ่อและได้ผลจริง นั่นคือสักขีพยานที่ยืนยัน เอตทัคคะเป็นเลิศในด้านต่างๆมากมาย หากว่าเราเป็นน้องผู้เดินตามพี่คือพระสงฆ์ เมื่อพี่ทำได้ทำไมเราจะทำไม่ได้ น้องกับพี่ ครอบครัวเดียวกัน ความสามารถพี่ทำได้น้องก็ไม่ห่างไกลหรอก ให้กำลังใจตัวเอง พระคุณเจ้า พระอาจารย์ท่านบอกว่า จงเป็นมนุษย์ที่ทรงพลัง ทรงพลังด้วยทาน ทรงพลังด้วยศีล ทรงพลังด้วยภาวนา หากเป็นพระคุณเจ้า ก็จงเป็นพระคุณเจ้าที่ ทรงพลังแห่งศีล ความเป็นปกติ ทรงพลังด้วยสมาธิ สามารถกำหนดจิตให้นิ่งตั้งมั่นได้ ไม่ไปยินดี ไม่ไปยินร้ายในสิ่งที่มายั่วยวน ตั้งมั่นมุ่งมั่นอยู่ตรงกลางนิ่ง ไม่ชอบไม่ชัง นั่นคือสมาธิ คือการทรงพลัง จงเป็นลูกของพระศาสดาที่ทรงพลังด้วยปัญญา ความสว่าง ความรอบรู้ รู้รอบ ตอนเนี้ยเราเนี่ยรู้แต่รู้ไม่รอบ อภิญญาก็คือรู้ยิ่ง ยิ่งกว่ารู้ รู้ให้ครบรอบ กิเลสที่มันเกิดเนี่ย มันก็มีดับ เมื่อมันเกิดขึ้นไม่ต้องไปทำตามมัน เดี๋ยวมันก็ดับ นั่นคือรอบของกิเลส สุขทุกข์ก็เช่นเดียวกัน ทุกอย่างมีเกิดมีดับ เหมือนเรามีเกิดขึ้นมา รอบของชีวิตก็คือความตายใช่ไหม รู้ไปล่วงหน้าเลย เราก็ไม่ลุ่มหลงในชีวิต ดูแลกายหยาบตามสมควร ทำหน้าที่การงานในทางโลกไม่ไปประกอบด้วยโทษด้วยภัยมันจะเป็นกรรม เดินตามทางศีลภาวนา เพราะรอบความตายย่อมมาถึง เมื่อรู้ชัดรู้รอบแบบนี้ เราก็จะไม่ประมาท ก็จะสร้างแต่คุณงามความดี เรียกว่าอภิญญา คือรู้ยิ่ง คือการไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ที่มากระทบ เป็นผู้ที่มีความมุ่งมั่นตั้งมั่น ตามทางสายกลาง ทำจิตให้เป็นกลาง ว่างๆสบายๆ แต่จิตเราตอนนี้มันเป็นจิตที่เกิน เป็นทางสายเกิน เกินไปโทสะ เกินไปโลภะ สมมติว่าเทียนนี่เป็นทองคำ เขาก็เป็นของเขาอยู่อย่างนั้น แต่เราเกินไปมีความโลภอยากได้เกินไป แต่ถ้าจิตเราเป็นสายกลาง สิ่งที่สวยงามเป็นเพชรเป็นพลอยตั้งอยู่เบื้องหน้า เราก็นิ่งอยู่ คือไม่เกินไปโลภ ไม่เกินไปหลง ไม่เกินไปรัก ไม่เกินไปชัง อยู่กลางๆนี่ ทุกท่านทำได้ นี่คือทางสายกลางที่พ่อสอนอันเรียบง่าย พระคุณเจ้าก็เช่นเดียวกัน ดังนั้น ด้วยการที่เป็นลูกของพ่อเหมือนกัน ถึงพุทธบริษัททั้งสี่หรือพระคุณเจ้า วันนี้ขอถวายกำลังใจให้กับพระคุณเจ้าทั้งหลาย และเจ้าที่เป็นพุทธบริษัทอุบาสกอุบาสิกา จงตระหนักในความโชคดีแห่งตน ที่ได้เกิดมาเจอพระพุทธศาสนา พ่อผู้ยิ่งใหญ่เอาชีวิตแลกพระธรรมมา ไม่รู้กี่แสนกี่ล้านชาติ หากเราเป็นลูกที่ดี ก็จงอย่าปล่อยให้ความภาคเพียรของพระพุทธองค์นั้นสูญเปล่า จงมุ่งมั่นตั้งมั่น สั่งสมสติปัญญาบารมีความเพียร เดินตามทางที่พ่อสอนไว้อย่างเต็มที่ เต็มอกเต็มใจ เสียสละไปเถอะโมหะโทสะอย่าเสียดาย จงน้อมกายวาจาใจไปในพระธรรมแห่งองค์พระศาสดา แล้วลงมือเพียรกระทำด้วยทานภาวนาศีล ด้วยปัญญาสมาธิศีล หล่อหลอมรวมเป็นหนึ่ง ถึงความมุ่งมั่นและตั้งมั่น พุทธะจะเกิดแก่จิตแก่ใจของท่านทั้งหลาย คือสภาวะเบิกบานและก็ตื่นรู้สว่างไสวถึงองค์พระศาสดา ถึงพระผู้นิพพานทุกประการเทอญ
สาธุ